สวัสดีครับผมพี่โต้ง Indy Farm ร้อน วันนี้กลับมาซ่อมข้าวนะซ่อมข้าวที่ทำค้างไว้เมื่อคราวที่แล้วให้เสร็จ นะเหลืออีกหน่อยเดียวนะนิดนิดหน่อยหน่อย แล้วก็ เดี๋ยวจะ หว่านปุ๋ยด้วยเที่ยวนี้ ไม่ใช่ปุ๋ยเคมีนะครับมันเป็นปุ๋ยขี้วัวที่เหลืออยู่แล้วก็ ปุ๋ยอินทรีย์นะก็จะคลุกผสมกันเลย แล้วก็ พอดำเอเนี่ยมาซ่อมข้าวตรงนี้เสร็จก็คือ หว่านกระทุ้งนะกระทุ้งให้ให้ให้ต้นข้าวที่เราซ่อมไปนะให้มัน โตนะให้มัน อยู่ สวยครับ ถูกใจ เที่ยวหน้าต้องทำให้แจ๋วกว่านี้ แหมสวยงามตามท้องเรื่อง เนี่ยเหลือตรงนี้อีกหน่อยนึงนะที่ยังซ่อมไม่เสร็จ นิดเดียว ที่ซ่อมคราวที่แล้วก็เริ่มตั้ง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 หลักได้แล้วนะ ส่วนไอ้ที่ดำไว้ก่อนก็คือนะกกมันจะใหญ่ เนี่ยครับคือสาเหตุที่ทำไมผมถึงทำนาดำ ก็มีหญ้าขึ้นมาบ้างนะครับแต่ว่า เดี๋ยวอีกสักพัก ก็มันจะมีหญ้าหญ้ากกกกแดง มันก็จะมีขึ้นขึ้นบ้างอะไรบ้างก็ ซ่อมไปก็ถอนไปนะครับ ก็เดี๋ยว สัปดาห์หน้าแหละ สัปดาห์หน้าหรืออาจจะอีกสักสัปดาห์หนึ่ง ให้ต้นข้าวมันแข็งแรงมากกว่านี้ก่อนก็คือจะลงไปถอนนะ คงไม่ได้ถอนทุกต้นก็ถอนถอนแค่ ที่มันดูแล้วมัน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 ใหญ่จริงๆเล็กๆน้อยๆก็เดี๋ยวพอโดนน้ำโดนอะไรมันก็นะ ยังไงมันสู้ข้าวไม่ได้ เมื่อกี้ก็ นะ เอาต้นอันนี้ต้นไผ่ เนี่ยฮะไผ่ที่ผมบอกว่าต้นมันเป็นสีทองนะแล้วมันจะมี ลวดลายเขียวๆแซม สีก็ลูกกวาด เดี๋ยวอันนี้เอาจะเอาไปทำไอ้ไม้สอย สอยมะม่วง นะเพราะว่าอันที่มันมีอยู่ที่แม่เขานั่นไว้มันเก่าแล้วจะพังแล้ว แล้วเมื่อกี้ก็เดินไป นี่ ได้หน่อไม้มาสามหน่อ เนี่ย จากกอนี้กับกอนู้น นะครับ ช่วงวันสองวันนี้มีฝนตกลงมานะแต่ก็ดูแล้วไม่ไม่ไม่ได้เยอะ แต่ก็ ก็ดีกว่าไม่ตก นะครับ ก็ไม่รู้วันนี้จะตกเพิ่มเติมอีกหรือเปล่านะ กล้วยน้ำว้านะที่อยู่ด้านหลัง โอ้โห ออกเครือเพียบเลย ใครก็ได้ช่วยเอาไปกินหน่อย เดี๋ยวเอาเรื่องนาให้เรียบร้อยก่อน ถ้า วันนี้ซ่อมเสร็จก็ คลุกปุ๋ยเมื่อวานนะเมื่อวานให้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 ต้นข้าว เสร็จแล้วก็ เนี่ยครับเสร็จแล้วก็จะตัดหญ้านะเนี่ยคราวที่แล้วไม่ได้ตัดเพราะว่าไม่ไม่มีเวลาเลย เนี่ยก็จะตัดหญ้าอย่างน้อยๆก็เอาเนี่ยริมริมคันนาเนี่ย ริมริมแปลงนาเนี่ยครับ เอาให้มันเรียบร้อยหน่อยมันจะได้ไม่ลงไปกวนข้าว ส่วนตรงเนี้ย ไม่เป็นไรปล่อยมันก่อนให้มัน ลุกลามไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยลุยทีเดียว ค่อยๆเก็บเอารอบๆบ้านแล้วก็ รอบๆคันนาเนี่ย ก็ร้อนอบอ้าวร้อนอบอ้าวเลยลมไม่กระดิกเลย ก็เดี๋ยวทำให้เสร็จแหละ จะได้ทำอย่างอื่นต่อไป หลายๆคลิปนะครับบ่นไว้เยอะ ว่าฝนไม่ตกเลยเมื่อคืนเล่นเต็มข้อเลย น้ำน้ำท่วมทุ่งไอ้ท่วมนาเลย อะไรต้อง ไปเอา เครื่องสูบน้ำแล้วก็ ไอ้เครื่องที่มันมีอยู่เนี่ยเอามาประกอบกันแล้วก็เอามาสูบน้ำ ทีแรกเมื่อเช้าก็มาปิดแล้วแหละแล้วทีนี้มันมันพังน้ำมันเยอะมันเยอะจากไอ้คันตรงที่เราปิดไว้อะมันพัง เนี่ยคันตรงเนี้ยมันพังเมื่อเช้าเนี่ย ก็เลยต้องมาทำใหม่นะเอาไม้มาทำเป็นเขื่อนกั้นไว้แล้วก็ เอาเครื่องสูบน้ำมาสูบนะ ระบายน้ำออกไป ต้องรีบเอาออกนะเดี๋ยวไม่งั้นในที่ซ่อมไว้เมื่อวานนี้ตายอีก แต่ก็น่าจะทันแหละไม่ไม่เป็นไรหรอกเพราะเนี่ยมันออกจนจะหมดแล้วเหลืออีกหน่อยนึง ครับก็ เรียบร้อยนะครับภารกิจในสัปดาห์นี้ แต่ถ้าเมื่อวานฝนตกนะแล้วก็น้ำเข้ามาท่วมข้าวเลย ทำให้ ข้าวบางส่วนจมน้ำนะฮะ ก็ต้อง รอดูว่าสัปดาห์หน้าจะฟื้นไหม เพราะว่าไอ้ที่จมน้ำเนี่ยส่วนใหญ่เป็นข้าวที่เราซ่อมไว้ แล้วก็วันนี้ก็เลยหว่านปุ๋ยกระทุ้งไปเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าไม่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 มีอะไร ผิดพลาดก็สัปดาห์หน้าน่าจะโอเคแล้วแหละ ข้าวน่าจะฟื้นหมดแล้ว ก็ วันนี้ก็ฮะตัดหญ้าคะนา บริเวณรอบๆเนี่ย เพราะว่ามันท่วมไปหมด มันก็ลำบากนะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ ไม่ไม่ได้อยู่ดูทุกวัน อย่างเงี้ยน้ำมันจะเป็นตัวแปรว่า เพราะว่าข้าวเนี่ยมันขึ้นไม่เสมอกันนะครับ พอข้าวมันขึ้นไม่เสมอกันไอ้ส่วนที่เราซ่อมไปเนี่ยถ้าเกิดมันโดนน้ำท่วมมันก็จะ มันก็จะจม ทีนี้การฟื้นตัวมันจะช้า นะครับ เนี่ย ถ้าเมื่อวานผมไม่อยู่บ้านนะเรียบร้อย ที่ซ่อมไปก็คือเปล่าประโยชน์ ก็คือเสียหายนะครับ เลยเมื่อวานนี้แบกเครื่องสูบน้ำมาสูบ ออกไปนะก็ ให้อยู่ในระดับที่เนี่ยอยู่ประมาณนี้แหละ เนี่ยฮะ ที่ซ่อมๆไว้เห็นไหมพอโดนน้ำเห็นไหมดีนะว่าเราเอาเอาน้ำออกทัน ไม่งั้นก็เน่าหมด นี่ไอ้ที่พวกเนี้ยเนี่ย ที่เห็นเห็นต้นไม้เล็ก ไม่นับกอใหญ่ๆนะกอใหญ่นั่นก็คือตั้งแต่ครั้งแรก ที่ต้นเล็กๆเนี่ย นะคือซ่อมอาทิตย์ที่แล้ว ก็คือ ก็ยังไม่แข็งแรงเท่าที่ควรก็คือยังไม่ได้แตกยังมันมันยังไม่แตกกอมันก็เลย พอโดนน้ำท่วมมันก็เลยใบมันก็เลยลู่ลงไปอย่างนั้น ครับก็ คงจะเท่านี้แหละสัปดาห์นี้ หมดเวลา นะครับเดี๋ยวก็ สัปดาห์หน้าเราค่อยมาดูดูกันต่อว่ามันจะเป็นยังไง นะครับ รอบนี้ก็ได้ขนาดนี้แหละ ก็เหลือๆไว้ไอ้ต้นกล้า เผื่อมันจะต้องมี เติมมีอะไรตรงไหนครับอีกไม่เป็นไรแล้ว ของเราเอง นะครับ เหลือไว้ก็เสียดายถ้าตรงไหนมันแหว่งมากเกินไปเราก็จะเอาไปเสริม นะครับก็หวังว่าที่มัน โดนน้ำท่วมเมื่อวานเนี่ยน่าจะน่าจะฟื้นแหละ นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมพี่ต้อง Indy Farm สวัสดีครับ